ผักปัง แกงผักปัง ผักปังใส่แหนม แกงผักปังใส่แหนม
ดิว ดิว ดิว
ต้มมาม่าใส่ผักกาดได้ด้วยเลยเหรอ เออ เข้าท่าดีด้วย เออ แม่ว่ามันเละว่ะ มันก็แข็งๆ เป็นก้อนอยู่ ไหนมันเป็นก้อนอยู่ ไม่เค็มละมั้ง จะให้พี่ฝ้ายชิม พี่ฝ้ายก็ไม่กิน สองคนแม่ลูกนี่ชอบกินน้ำ เวลาแกงนี่กินน้ำ แต่พอแล้วเค็ม พี่ฝ้าย แม่ไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ แม่ว่าไม่มีปลาร้า คุณแม่ใส่ของหม่ำ <laughs> ปลาร้าหม่ำ หม่ำแซ่บ หม่ำแซ่บ กลัวว่าจะเค็ม ใส่ผงนัวอีกหน่อยหนึ่งไหม จะไม่ได้ แม่ยังไม่ได้ชิมเลยว่ามันอร่อยไหม <laughs> ซื้อแต่เมื่อวานแล้ว
ต้มของฉันแล้วนะ
ฮะ อ๋อ ต้มแล้วอะ <laughs> มา น้องนิวกินอะไรลูก กินแกงผักปังก่อ แม่แกงผักปังให้หมอเนี่ย นิว น้องนิว นิวกินเป็นไหม นิวกินผักปังไหม คนพะเยากินผักปังก่อ
แกงผักปังเจ้า
เออ
กินประจ๋านกะ คนเมียเนี่ย
คนเมือง
คนเมีย กินจ้างก่อ
เอาก็ เอาเลย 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 เก็มไปก่อน นิวจะได้จิ้มหื้อแม่ เอาถ้วยมาตักเอาไปเลย
ขอชิมหน่อยค่ะ ชิมหม้อ
ชิมก่อน ชิมก่อน แล้วนิวบอกตวยว่าลำกับบ่ลำ เก็มกับบ่เก็ม แหมต่างหาก แก๋งหื้อหมอ วิวลองจิ้ม ถ้าจะวิวตักจิ้มแล้วลูก เออ ถ้าจะเก็มก็ฝีมือแม่ว่าเก็มไปหน้อยนี่แม่จะล่ำคุ้มกับหูกะปิกับห้าก็ กินส้มก็เก็มอยู่แล้วก็ อันนั้นปากอยู่หั่นลูก เอาเลย
พอแล้ว หน่อยเดียว
หน่อยเดียวพอละ
พอแล้ว
เอาเลย ถ้าลำก็บอก
พอแล้ว พอ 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 หมดแล้วน่ะ
เดี๋ยววันใหม่จะได้แก๋งนักๆ กินเลย